ในตัวอย่างนี้นะครับเราจะมาดูรูปแบบของ Cable อีกหนึ่งรูปแบบนะครับเมื่อกี้ที่เราศึกษาไปเมื่อตัวอย่างที่แล้วจะเป็นรับแรงแบบจุดนะครับแบบ point load แบบ concentrate load นะครับตอนนี้จะรับแรงแบบยูนิฟอร์มหรือแบบสม่ำเสมอนะครับถ้าดูว่ายูนิฟอร์มอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับ แบบนี้นะ ก็สาย Cable คือเส้นนี้นะครับ เส้นนี้โค้งๆเนี่ย ที่คำนวณคือเส้นนี้ นะ ก็กวนเหมือนเดิมบอกเส้นผ่าศูนย์กลางมาแต่ยังไม่ได้ใช้หรอกครับวิชานี้ เอาแค่หาแรงภายในสาย Cable ให้ได้พอเดี๋ยวบางที Cable มันก็เชื่องนะก็เรื่องเดียวกันนะ รับน้ำหนักกระจายแบบสม่ำเสมอหรือเรียกว่า uniform load นะครับ ตัวแปรใช้เป็นตัว W เล็กครับอันนี้ต้องแม่นตัวแปรหน่อย W เล็กเพราะเป็นสูตรสำเร็จครับในตัวอย่างนี้ W สองตันต่อความยาวหนึ่งเมตรนะครับเป็นน้ำหนักกระจายแบบสม่ำเสมอเป็นแบบต่อความยาวครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เขียนตัว W เล็กลงไปเลย นะครับ ตามความยาวในแนวราบในแนวราบเนี่ยยาวทั้งหมดแปดเมตรครับอ่า Cable ของเราเนี่ยลักษณะโค้งหย่อนตามรูปนี้ครับ เป็นส่วนโค้ง นะครับ อ่าเราดู ถ้าอันนี้นะครับ เราคำนวณเส้นนี้นะแต่นี้เหมือนเป็น Cable เส้นเล็กมาแขวนอยู่ เข้าใจไหมครับอันนี้เปรียบเสมือนคล้ายๆเป็นพื้นสะพานกันแล้วกัน แล้วก็ Cable ห้อยแขวนพื้นสะพานเข้ากับสาย Cable หลักเส้นใหญ่เส้นนี้ นะครับอย่างนี้ถ้าไปพูดมันถ้ามันคือสะพานคือสะพานแขวน เพราะมันแขวนอยู่เข้าใจไหมครับอ่าแต่สะพานที่ข้ามแม่น้ำอ่าที่เขาขึง อย่างเงี้ยพูดหลุดปากแล้วอย่างเงี้ยเรียกว่าขึง เข้าใจไหมครับอ่าเรียกสะพานแขวนไม่ถูกเรียกเรียกสะพานขึง นะครับอ่าถ้าแขวนต้องเป็นแบบนี้นะครับ อ่าตอนนี้ ให้หาสามคำตอบครับตามนี้เลยนะครับอ่าคำตอบที่หนึ่งคือหาแรงดึงต่ำสุด อ่าผมบอกว่า ที โอ แล้วกัน นะ และแรงดึงสูงสุดก็ T max ก่อน อ่า เอาสองคำตอบก่อน อ้าวดู แรงดึงต่ำสุด อ่าให้ concept แบบรวบรัดตัดตอน นะ แรงดึงต่ำสุดเนี่ย นะครับมันจะอยู่แถวไหนเอ่ย นะ มันจะอยู่ตรงจุดที่ชันน้อยที่สุดครับ อ่าอยู่ตรงจุดที่ชันน้อยที่สุด นะครับหรือ หย่อนที่สุด เราคนรุ่นมีอายุน่าจะเข้าใจว่าชันว่าหย่อนนะนะ หย่อนที่สุด อ่าหย่อนที่สุด อ่า ถ้าดูตามรูปอ่ะ จุดที่หย่อนที่สุด ชันน้อยที่สุดคือจุดอะไรครับ จุด O ตรงนี้แหละครับจะเกิดแรงดึงต่ำสุด เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำคือ หาจุดที่หย่อนที่สุดให้เจอ ของรูปนะครับของรูปนะครับพอหาจุดที่หย่อนที่สุดเจอแล้วนะให้ทำไง ให้ตั้งแกนลงไปครับตรงจุดที่หย่อนที่สุด นะครับ แกน x กับแกน y อ่าแกน x กับแกน y นะครับนี่คือหน้าที่แรกหาจุดที่หย่อนที่สุดให้เจอ นะครับอขออนุญาตพูดเลย อันนี้ที่เรากำลังเรียนเนี่ยนะครับ ถ้าดูในตำราเรียนหลักที่ผมอะไรสรุปไว้นะครับอันนี้จะเป็นรูปแบบที่สอง คือแบบเนี้ย ที่กำลังเรียนอ่ะ เขียนไว้หลักๆตัวอย่างที่ฮิตๆไม่ยากจนเกินไปจะมีอยู่สามแบบครับแบบที่หนึ่งเนี่ยที่ผมเขียนไว้นะจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะแบบนี้ เข้าใจไหมครับอ่าถ้าตรงนี้เป็นจุด A กับจุด B จุดหย่อนที่สุดอยู่ตรงไหนครับ จุด A ก็ตั้งแกนแบบนี้ เข้าใจไหมครับ หาจุดที่หย่อนที่สุดให้เจอแล้วตั้งแกน อ่าอีกแบบหนึ่งคือรูปแบบที่สามครับ นะครับรูปแบบที่สามจะเป็นแบบนี้ อันนี้ยาก ต้องแก้สมการ แก้สมการกำลังสองควอดราติกนะครับอ่าเพราะนั้นจะมีทั้งหมดสามรูปแบบ นะครับอ่าบอกเมตตาเราเลยนะครับให้ไปศึกษามาสองรูปแบบนะครับ เข้าใจไหมครับที่สอนกับไปฝึกเพิ่มเติมอีก นะ ออกสามก็กวนใช่ไหมครับไม่ออกครับนะนะออกสามซะงั้นยุ่งอีกนะเพราะนั้นไปศึกษาหนึ่งกับสองไว้แล้วกัน แต่ถ้าเรียนสองรู้เรื่องหนึ่งก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ถ้าเอามือปิดเนี่ย เอามือปิดมือดำก็ด้วยนะ อันเนี้ยมันก็คืออันนี้แหละใช่ป่ะ อ่าปิดฝั่งนี้ก็อันนี้เหรอวะอ่าก็เกิดกันนะพวกเดียวกันนะ อ่าตอนนี้ มาดูแรงดึงสูงสุดมั่งนะ แรงดึงสูงสุดเนี่ยลองเดาสิ มันน่าจะตรงกันข้ามกันเนี่ยแหละใช่ป่ะ อ่ามันก็ต้องเป็นจุดที่เป็นไง ที่ชันที่สุด อ่าชันที่สุด อ่าตึงหูแล้วนะอ่าตอนนี้ อ่าหย่อนสุดจุด O อ่า ถ้าชันสุดแล้วว่าจุดอะไรเนี่ยมีเนี่ยอยู่สามจุดเนี่ย N กับ K เข้าใจป่ะอ่าอ่าท่านี้จุดอะไร จุด B อ่า อันนี้อันนี้ยากนะไม่ไม่ต้องพูดแล้วกันเดี๋ยวลบสมองนะไปดูเอานะถ้าจะอยากจะเรียนรู้นะ อ่าตอนนี้ คำที่ให้หาอย่างที่สามคือตัวนี้ครับ บรรยายซะยาวเลย แรงดึงตำแหน่งห่างจากจุดที่เกิดแรงดึงต่ำสุดไปทางซ้ายมือในแนวราบสามเมตรครับ อ่าถ้าเขียนเป็นตัวแปรที่ให้หาคือ T แล้ววงเล็บว่าสามเมตรครับ ให้หาสี่เมตรก็วงเล็บว่าสี่เมตร หาสามคำตอบ รู้เรื่องอันนี้ก็จะทำอันนี้ได้ นะครับเชื่อมโยงกัน อ่าตอนนี้ ลองดูเขาบอกว่า แรงดึงที่ตำแหน่งห่างจากจุดที่เกิดแรงดึงต่ำสุดไปทางซ้ายมือ นะครับ ตรงนี้แรงดึงต่ำสุดเนี่ย ที โอ ตรงนี้ คือข้างในเส้นเชือกนะเส้นสายเคเบิลนี้ สูงสุดเนี่ย ภายในเนี่ยเกิดขึ้นเท่าไหร่เข้าใจนะ N กับอะไรนะ N กับ K เขาบอกว่าห่างจาก แรงดึงต่ำสุดไปทางซ้ายแรงดึงต่ำสุดคือจุดอะไรก่อนจุด O แล้วไปทางไหน ไปทางซ้ายวัดไปกี่เมตร สามเมตรเนี่ยประมาณเนี้ย เกิดเท่าไหร่ เข้าใจไหมแต่เป็นข้างในนี่นะ เนี่ยในในที่โค้งหย่อนเนี่ย อ่าตัวนี้ อ่าต่อเป็นหน่วยตัน ระบุชนิดแรงภายในแรงดึงอยู่แล้ว นะครับ tension แน่นอน เขียนวิธีประกอบให้ถูกต้องชัดเจนนะ free body มาแล้วอ่ะตอนนี้เอาให้สมบูรณ์มากขึ้น ตรงนี้นะครับ เอาอะไรก่อนดีเอาบอก x ก่อนละนี่คือระยะ x ครับ อ่า ตรงหมดนี่คือ L ครับ L คนละครึ่งครับ x ก็เกิดจาก L หารเลยครับหารสองเลขนั้นคือเลขอะไรครับสี่เมตร อ่าสี่เมตร ตรงนี้เขาเรียกว่าระยะหย่อนครับระยะ y ภาษาอังกฤษเรียกว่า sag ครับ แปลว่าระยะหย่อน หย่อนหมายความว่าจากจุดที่ สูงสุดเนี่ยตรงนี้จุด K แล้วกันลงมาถึงจุดที่หย่อนที่สุดเนี่ยเรียกว่าระยะหย่อน มีการแกล้งๆนิดๆครับมีสี่มีหนึ่งมาให้ระยะหย่อนของเราเท่าไหร่ครับ สามเมตร มีคนเคยสอบข้อนี้แล้วแทนเลขสี่ก็เรียบร้อยทุกรายนะครับ เพราะนั้นเขา ดักควายครับพูดคำหยาบเหมือนกันนะครับเพราะนั้นอย่าอย่าเป็นอย่าตกลงไปเพื่อนควายแล้วกันเราเป็นคนนะครับอ่าเพราะนั้น สามเมตรนะครับ ควายไม่ได้ไม่ได้ถูกควายนะเดี๋ยวควายน้อยใจอีกนะนะมีฉลาดกว่าคนอีกนะ อ่าสรุปด่าคนทั้งนั้นนะอ่าตอนนี้สามเมตรนะเกิดจากนะครับ จดให้คนไม่ค่อยว่าท่ารู้ก็เกิดจากสี่ลบหนึ่งนะ สี่เมตรลบหนึ่งเมตร อ่าตอนนี้พร้อมสุดแล้วครับ free body ไปดูสมการหน่อยหนึ่ง นะ หน่อยหนึ่งคือไงนะไปดูสินะมันมีหน้าตาไงมั่ง นี่คือสูตรหาแรงดึงต่ำสุดครับ ถ้าถามมาว่ามาอย่างไรทำไมเหลือเท่านี้ไปดูในทฤษฎีหลักได้ครับอธิบายไว้อย่างละเอียดจนปนเลย นะครับแต่ถ้าเอาไปใช้งานคือตรงนี้ครับ ถ้าจะหาแรงดึงต่ำสุดหย่อนที่สุดใช้สมการนี้ W รอท่าอยู่ X ก็มาแล้วเขาจะเห็นไหมครับ Y ก็มีเห็นไหมครับแทนค่าง่ายๆนะครับนี่เขาทดสอบนะอะไรเขาจะแข่งกันนะนะ อ่าตอนนี้ นะ อ่าต่อมา ส่วน แรงดึงที่ตำแหน่งใดๆถ้าเป็นคำว่า max เอา max มาห้อย question mark คือเลือกห้อยเอาเอง สามเมตรก็เอาสามเมตรมาห้อยเข้าใจไหมครับส่วนสมการที่ใช้เหมือนกัน เหมือนกัน แต่จะเข้าสมการ T max T ที่สามเมตรแล้วแต่เนี่ยต้องหาแรงดึงต่ำสุดให้ได้ก่อนเห็นไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นต้องรู้แรงดึงต่ำสุดก่อน อ่าเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หนึ่งเตรียมตัวง่ายได้เลยหาแรงดึงต่ำสุดครับ อ่าไปเอาสมการมา สมการมา หย่อนที่สุดจุด O W คือ สองตันต่อเมตร อ่าตันต่อเมตร นะครับ คูณกับระยะ x อ่า c อ่ะเดี๋ยวจะพูดขยายความเลขสี่ดู c อ่ะถูกแล้วครับ เขียนหน่วยให้ดูหนึ่งครั้งนะครับ ฟังนะเรื่องนี้เป็นตัวอย่างเนี้ยเป็นตัวอย่างของแห่งความคาดหวัง แต่มีคนทำผิดเยอะเพราะเขาลืมยกกำลังสองครับ หวานข้อนี้หวานทำรูปปากเลยลืมยกกำลังสองซะงั้นนะครับอดแดกเลยตอนนี้นะ นะเพราะนั้น เป็นยี่สิบคนครึ่งนะครับในการสอบแต่ละครั้งเนี่ย โอ้ข้อนี้กูถูกข้อนี้กูถูกแน่อย่างเงี้ยลืมยกกำลังสองเยอะมากๆมันเร็วอ่ะหัวสมองมันไวไวอู้ข้อนี้หมูเสร็จกูแน่อะไรเงี้ย เขียนเป็นสักเลยปั๊บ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 ลืมยกกำลังสองทั้งนั้นนะครับเสร็จละมึงอย่างเงี้ยนะอ่า สอง y อ่า y คือระยะหย่อน อ่าสามเมตรนะครับ จากจุดสูงสุดเนี่ยถึงจุดหย่อนสุดก็สามเมตร อ่าผมจะให้ concept x สักหน่อยหนึ่งผิดถูกอยู่ที่ตัว x เนี่ยแหละครับ นะ concept คือต่ำสุดเนี่ยจำไว้ก็คือระยะทางระหว่างจุดต่ำสุดถึงจุดสูงสุด เข้าใจไหมครับ อ่าระหว่างจุดต่ำสุดถึงจุดสูงสุดจำไว้นี่คือระยะ x นะครับอ่าหายเจอ ขีดเรียงมาจะได้ ห้าจุดสามสาม ครับ แรงในที่นี้เป็นหน่วยตันนะครับอันนี้เป็นแรงภายในแล้วก็เป็นตัว T ตัวเดียวตัน นะครับและอย่าลืมว่ามันเป็นแรงดึงนะครับในสาย Cable ต้องรับแรงดึงอยู่แล้ว เป็นแรงภายใน อ่าต่อมา แรงดึง question mark question mark ที่ว่าคือให้หาสูงสุด question mark ห้อยเป็นตัว max นะ maximum ลอกสมการมา ที โอ กำลังสองบวกด้วย ดับเบิลยู เอ็กซ์ ยกกำลังสองเนี่ยระวังระวังระวังเนี่ยเดี๋ยวเสร็จกูแน่ ลืมทุกทีโดยเฉพาะพจน์แรกเนี่ยลืมมาก นะครับแรงดึงต่ำสุดรู้แล้วยังครับ อ่าเอา ห้าจุดสามสาม มาใส่ครับ อ่าขออนุญาตเขียนหน่วยให้ดูหนึ่งครั้งนะครับ อ่า อ่าอย่าลืมยกกำลังสองนะครับ อย่าลืมยกกำลังสอง นะ W นะครับ W เหมือนเดิมโหลดเท่าไหร่ครับ สองตันต่อความยาวหนึ่งเมตรอ่าแต่นี้ ลองเดาตัว x สิครับ แล้วว่าเท่าไหร่ ไม่ต้องกลัวครับผิดกระทั่งมันครับ ขี้เกียจเดินไปตีแล้วไม้ก็ไม่มีนะครับอ่าได้ เท่าไหร่ครับมีเสียงแว่วมาแล้วสี่ครับถูกเลยครับไม่มีไม่ต้องเถียงเลย นะ อย่าลืมยกกำลังสองนะครับคนที่ตอบสี่นะครับนะ ยกกำลังสองระวังด้วย มันยกข้างนอกหรือข้างในครับ ข้างนอกนะครับข้างนอกนะครับระวังนะครับยกตรงสี่เสร็จเลยนะครับ นะครับคือสรุประวังเรื่องการยกกำลังอย่าลืมและตำแหน่งที่ควรยก ผิดเยอะมากๆแล้วจะออกอู้ไม่น่าอะไรไม่น่าอะไรเต็มไปหมดเลยทุกรุ่นเลยนะครับอ่า อ่าเพราะฉะนั้น ทำไมใช้เท่ากับสี่รู้ไหม ใช้หลักการพูดเหมือนเดิมเมื่อกี้ตอนผมสอนแรงดึงต่ำสุดผมว่าระยะทางจากจุดต่ำสุดถึงจุดสูงสุดจริงป่ะ คราวนี้ผมก็พูดเหมือนกันแรงดึงสูงอะไรเนี่ยสูงสุดก็ระยะทางจากจุดสูงสุดถึงจุดต่ำสุดครับ ซึ่งมันก็คือระยะเดียวกันถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นจอมจำแม่งเลยแล้วกัน นะคือแรงดึงต่ำสุดกับสูงสุดใช้ระยะ x เท่ากัน เนี่ยจอมจำเนี่ยจำไว้ นะเมื่อกี้เข้าใจแล้วอันนี้ต่ำสุดถึงสูงสุดอันนี้สูงสุดถึงต่ำสุดอ้าวแม่งเท่ากันนี่หว่าต่อไปนี้กูจำแล้ว ถ้า ที โอ กับ T max ใช้ระยะ x เท่ากันจบข่าว นะกดเลขให้ถูกเท่านั้นเองถ้าไม่เก่งกดนี่ก่อน แล้วค่อยถอดรูทหรือถอดรูททีเดียวเลยก็ได้เคยเรียกมันทำได้อยู่แล้วนะครับเก้าสิบสองมีเราอย่างเดียวเลยที่เรากดไม่เป็นนะ เก้าสิบสองจุดสี่หนึ่ง นะครับ ไปจัดการมาจะได้ เก้าจุดหกหนึ่ง ฮะ หน่วยเป็นตันครับ นะครับ แล้วก็เป็น tension มีกดผิดด้วยใช่ไหมครับให้ภูมิใจไว้นะครับอ่าแรงดึงกดให้ถูกนะครับยกกำลังให้ถูก แล้วก็อันนึงอย่างเงี้ย สอง สี่แล้วก็แปดเลยก็ได้นะครับจะได้ลดความยากความผิดในการกดสอง สี่ก็แปด นะครับแล้วก็กด ห้าจุดสามสาม กำลังสองบวกแปดกำลังสองเลยก็ได้จริงป่ะ ก็ในจงในใจนอกใจมากแล้วก็ถอดรูทออกมานะครับอ่า ได้ออกมาตามนี้ระหว่างระยะ x อ่า โอเคนะครับแล้วดูพัฒนาการของตัวเลข ต่ำสุดมัน ห้าจุดสามสาม หย่อนที่สุดเห็นไหมครับ พอชันสุดมันเก้าเห็นไหมครับมันมากเห็นไหมครับอ่า ตรงนี้ มันคือจุดอะไรกับจุดอะไรนะครับ จุด N กับจุด K ใช่ไหมครับอ่ามันคืออันเดียวกันอ่าค่าเท่ากันเพราะมันชันที่สุด N กับ K นะครับเพราะมันชันที่สุด อ่าสุดท้ายนะครับ โจทย์สั่งให้ทำครับไปย้อนอ่านโจทย์ดูแรงดึงตำแหน่งห่างจากจุดที่เกิดแรงดึงต่ำสุดนะครับก็คือจุด O ไปทางซ้ายมือครับเขาสั่ง ซ้ายมือไปกี่เมตรนะครับ สามเมตรครับ อ่าสามเมตร ไปสามเมตรอ่าตัวห้อยก็เป็นตัวสามเมตรครับ อ่าสามเมตร สูตรเดิมเลยครับแรงดึงต่ำสุดใช้เท่าเดิมห้าจุดเท่าไหร่ครับ สามสาม ยกกำลังสองนะครับคราวนี้ไม่เขียนหน่วยแล้ว อ่าต่อมา W ก็เลขสองเหมือนเดิมครับสองตันต่อเมตร นะครับ X พวกเราว่าเท่าไหร่ครับเออเท่านั้นแหละครับสามเมตร อ่ะยกกำลังสองข้างนอก เข้าใจไหม ท่านเองง่ายจะตายหาที่หนึ่งเมตรก็หาได้ ไปทางขวาทางก็หาได้จริงป่ะอ่ะหาที่ระยะ x เท่ากับสามมิลยังหาได้เลยจริงป่ะเนี่ยจะหาตรงเนี้ย เท่าไหร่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 ได้หมดอ่ะเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ได้หมดอ่ะใช่ป่ะเราก็เปลี่ยนระยะ x ในแนวราบใส่ไปเท่านั้นเอง อ่ะไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหานะ หกสิบสี่จุดสี่หนึ่งนะครับถ้ายังไม่รู้ ถ้า square root สองมาจะได้ แปดจุดศูนย์สาม ครับไปลองกดดู อย่าลืมว่าเป็นแรงภายในนะครับ ดูพัฒนาการของตัวเลขซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อ่าเริ่มต้นถ้าเอาฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้เหมือนกันจริงไหม ต่ำสุด ห้าจุดสามสาม ขยับไปสามเมตร แปดเห็นไหมครับ ถ้าชันสุดเก้าเห็นไหมครับอ่ามันเป็นข้อมูลที่เป็นจริงหย่อนสุดเกิดแรงดึงต่ำสุดขยับไปก็มากขึ้นมาหน่อย ชันสุดก็มากสุดเห็นไหมครับมันสอดคล้องกับทฤษฎีที่บอกไว้ทั้งหมดเลย นะครับเพราะนั้นพวกเราไปดูให้เข้าใจ นะครับ อ่าแล้วก็ไปดูตัวนี้เพิ่มสักนิดหนึ่ง อ่าเพิ่มสักนิดหนึ่งเท่านั้นเองอันนี้ก็อนุโลมไม่ต้องไปศึกษาก็ได้นะครับอ่าวันข้างหน้าค่อยว่ากัน ประมาณนี้นะครับ Cable รับแรงกระจายแบบสม่ำเสมอนะครับดูตัวอย่างให้ครอบคลุมด้วยนะครับ